เพราะเขาบอกว่าเขาอยากวิ่งแบบมาเหนื่อยๆและได้แช่ตัวในอ่างเขาขอแค่นี้
ขอขอ ขอช็อตแช่ตัวเป็นช็อตปิดได้ไหม
อ่าอ่า อาเจเปิด
ช็อตนั่งนั่ง
เปิดประตู
ฮะ
นิดนึงนิดนึงว่าว่ามันมีเหตุผลในการแช่เนาะ
เปิดประตู ครับ
recovery ป่ะหรือไม่เกี่ยว
ครับใช่เขียวครับผมเพราะบางทีถ้าวิ่งสามสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยมันกล้ามเนื้อมันล้าอะไรผมก็จะ recovery เอาน้ำน้ำอุ่นน้ำร้อนที่นั่นแต่ว่าน้ำเย็นนะคือปกติไม่ได้ใช้น้ำเย็นคือจะเปิดน้ำเย็น มันสี่ห้านาทีแล้วราดตัวแล้วก็ลงไปน้ำร้อนอีกทีหนึ่งก็สลับกันสี่ถึงห้าเซตประมาณนี้
ปกติเคยได้ยินมาว่า เอ่อแช่แช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็น ใช่
อันนั้นคือแช่ทั้งตัวด้วย
ใช่แต่นี่คือผมจะแช่คืออันนี้คือเอาน้ำเย็นน่ะราด
แต่ว่า
ตลอดเลยประมาณสี่ถึงห้านาทีแล้วก็แช่ในสามสี่ห้านาทีเหมือนกัน
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นออกร้อนๆหน่อยหนึ่งครับ
ร้อนสลับเย็น
ครับเหมือนกัน
เพื่อ
ก็เหมือนกันครับผมเหมือนให้กล้ามเนื้อมันมันมัน เหมือนว่าเลือดให้มัน มัน เข้าสู่ร่างกายให้มันมันเท่ากันนะครับ ครับเวลามัน
อืม ร้อนสลับเย็นกี่เซตครับ
ครับครับ ผมทำสี่ถึงห้าเซตครับ
สี่ถึงห้าเซต
ครับ แล้วช่วงนี้ก็ฝึกว่ายน้ำอยู่ ก็มาหายใจ
มาดำดำผุดดำว่ายอยู่นี่
<laughs> ดำผุดดำว่ายอยู่ในนี่ครับ
จริงเหรอ
ฝึกหายใจ ประมาณนี้
ไม่เจก็ adventure ว่ายน้ำก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คือมันต่างกัน adventure มันว่ายแค่ประมาณห้าร้อยเมตรหนึ่งกิโลคือไกลสุดละแล้วไม่มี พี เอฟ ดี ด้วยเพราะเวลาว่ายน้ำ
อืมอืมอืม
เพราะบางทีมันไม่ได้อยู่ช่วงสตาร์ทเนาะ
เดี๋ยวนะเจจันทบูรณ์ซ้อมว่ายน้ำในนี้เหรอ
เวลาว่ายน้ำอ่าหาย
ซ้อมหายใจ
ซ้อมหายใจซ้อมอะไรพวกเนี้ยครับผมก็ท่าประมาณเนี้ย
สุดยอด โอเคอ่ะไปเราไปข้างนอกได้ครับอ่า
ห้องของเจ
ห้องของเจโอเค ยังไม่ยังไม่มีใครมาถ่ายใช่ไหม
ยังเลยค่ะอีฟเองว่าจะแบบมีแต่คนบอกว่าให้ทำคลิปเปิดบ้านหน่อย
อ๋อ อืม
ก็ไม่ได้ทำสักทีไม่ได้ไม่ได้ว่างทำ
คือพี่ว่าหนึ่งคือคนที่ดูเขาถ้าเขาชอบ ชอบบ้านเนี่ยเขาจะเขาเขาชอบแบบมากแล้วก็ มันน่ารักมากนะมันน่ารักมาก เป็นชั้นเดียวที่พอดีพอดี
มีคนขอขอแปลนเยอะมาก
ก็คือจริงๆใช่แต่จริงๆคือแปลงมันไม่มีครับ
อ่า
ไม่มีชั้นบนนะคะพี่
อันนี้เราอันนี้เอง
อีฟแก้มาเรื่อยๆ
ครับแก้
ปรับมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ เป็นเป็นบ้านแบบ เป็นแบบเป็นหมู่บ้านเหรอ
ไม่ค่ะ เป็นซื้อที่ดินแล้วเราทำเอง
อ๋อ อ๋อที่เจขุดเจอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
คือเจก็มาขุดเองเดินท่อน้ำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่ม
อ่าอ่าอ่า อ่า
พอเราเข้ามาดูทุกวันนะคะ อะไรที่เราอยากเปลี่ยนอะเราเปลี่ยนได้เลย ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแก้ๆไปจนได้ชั้นลอยขึ้นมา
โอเคก็เป็นครั้งที่สองนะที่พี่มาบ้านหลังแรกกับบ้านหลังที่สองเดี๋ยวพี่จะมาครั้งหน้าตอนมีน้องให้ทองเนาะ
น้องไม่พอ
เนี่ยอยู่นู่นแล้วเนี่ยก็เหมือนบ้าน
มานี่มา
เหมือนบ้านอีก
มานั่งลงลูก
โอ้โห เออว่ะเจ๋งว่ะ มันเป็นบ้านในฝันเราไหมอ่ะพี่พี่ไม่แน่ใจว่าเจมีมีความฝันตรงนั้นไหม
ผมก็ประมาณนี้แหละผมบ้านก็อยากให้มันเป็น simple มากกว่าสบายสบายไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากมากไม่ต้องหลังใหญ่โต
อืม
เพราะว่าหนึ่งเรื่องการดูแลหลายๆอย่างเนาะ
อืม
แล้วอย่างหนึ่งคือ เรามาจากครอบครัวที่ใหญ่อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าการอยู่กันเยอะนะมันมันก็ปัญหาก็เยอะแต่อบอุ่นแต่เราอยู่แบบเนี้ยก็อบอุ่นเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจกัน
อืม
แล้วมันถึงจะเล็ก
อืม
แต่ก็ ผมว่าน่ารักดี
อืม อีฟอะครับเป็นเป็นบ้านในฝันของของเราไหม
ถ้าตอนเด็กๆอะอีฟอยากได้บ้านหลังใหญ่
อืม
แบบเป็นความฝันเลยอยากได้บ้านหลังใหญ่อยากมีแบบสระว่ายน้ำอยากมีอะไรเหมือน
อืม
เหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะแต่พอเราโตขึ้นมา รู้เลยว่าหลังใหญ่ไปอะคนมันไม่ได้ เห็นหน้ากันไม่ได้อยู่ด้วยกันอะมันก็
อืม
มันก็ไม่รู้สึกปลอดภัย
อืม
อย่างเงี้ยอีฟอะอยู่บ้านทุกวันอีฟรู้สึกปลอดภัยเพราะอย่างที่อีฟบอกพี่หนุ่มคืออีฟทำบ้านให้รู้สึกว่าอีฟอยู่ตรงไหนอีฟก็เห็นเจ
อืม อืม
อีฟอยู่ตรงไหนอีฟก็เห็นพี่ทอง ก็อย่างน้อยเราก็ไม่ได้อยู่เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม อืม
เราก็ยังมี คนอยู่ด้วยเรายังมีแบบ มันอยู่ในสายตาค่ะก็เลย พอเนี่ยโตมาได้บ้านหลังเนี้ยอีฟรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบ ถ้าเรียกว่าหลังสุดท้ายในชีวิตไหมอีฟว่ามันเป็นหลังอีฟก็ไม่รู้ในอนาคตแต่ว่าถ้าณตอนนี้มันคือหลังที่ภูมิใจที่สุดแล้วก็ แล้วก็คิดว่าคงจะอยู่ไปนานๆต้อนรับแขกใครอยากมาก็มาเที่ยวได้อีฟกับเจอยู่แบบ
อืม อืม
บางทีมานั่งอยู่จนถึงทุ่มสองทุ่มช่วงปีใหม่ก็มากินข้าวอะไรกันก็ทุกคน
อืม
happy ค่ะข้างนอกก็มีที่นั่งทานข้าวทำหมูกระทะกินย่างบาร์บีคิวกินกันอากาศเย็นๆมาเที่ยวหาเราได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ฝากเอ่อฝากงานฝากขายขายของหน่อยอ่าสำหรับเจเจม
เจีก็เนี่ยป้ายป้ายอยู่ตรงนี้
คือตอนนี้ก็ทำ service กับ จักรยานเนาะและอีกอย่างหนึ่งคือก็ช่วยพี่หน่ำทำ
อืม
House of Pain
House of Pain ครับ คือหลักๆคือโฟกัสว่า ปีนี้อีก ประมาณสองสามปีข้างหน้าเนี่ย ก็อยากจะซ้อมให้เต็มที่เหมือนกันแล้วก็อยากจะทำ อยากจะแข่ง ยู ที เอ็ม บีหรือว่าแข่งรายการใหญ่ๆให้มัน
มันเป็นไรลูก
ได้ผลที่ดีกว่าที่ผ่านมาครับ
อืมก็คือโฟกัส
ใช่โฟกัสตัวนี้มากกว่าแล้วก็
อืม
ก็ทำจักรยานด้วยเสริมครับ
คนเชียงใหม่หรือใครมาเที่ยวก็เอาจักรยานมาสวิตได้
มาสวิตได้ครับผมหรือว่ามาปั่นกับเราก็ได้
อ๋อใช่
ครับ
สมมุติว่าใครมาเชียงใหม่แล้วแบบอยากปั่นจักรยานแบบไม่ต้องไกลมากอะไรอย่างเงี้ยคือเรารถเราก็มีให้
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
แล้วเจก็พานำปั่นอีฟก็พานำปั่นปั่นหลังบ้านปั่นแถวแถวแบบ โซนแถวนี้ก็รถน้อยค่ะ
เหมือนเป็น
ดี
private guide service guide
ไปไป ก็ได้ครับผมว่าหรือว่าอยากจะไปแบบไกลๆก็ได้
อืมมาเที่ยวกัน
อ่า
อยากจะเป็นรถ
เจก็พาไป
แล้วเป็นออฟโรดแบบ อ่า cross country แล้วอยากจะเป็นแบบ enduro ก็ได้ downhill ประมาณ
โอเคก็ฝากไว้นะครับติดต่อที่
ครับผม
ติดต่อที่ไหนครับ
ต่อที่
วิ่งกับเจ
วิ่งกับเจซ้อมกับเจ
ซ้อมกับเจ
ซ้อมกับเจ
ครับ
เพจซ้อมกับเจค่ะ
แล้วก็ส่วนอีฟ
ส่วนอีฟก็มีเสื้อ มีเสื้อสำหรับนักวิ่งสาวๆ
อืม
มีถุงเท้า
อือฮึ
มี gaiter มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปดูที่เพจ
ครับ
Happy Running ได้
ครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่ติดตามพี่ทอง ติดตามได้ที่เพจไหนครับ
แต่อีฟไม่ทำเพจให้นะเพราะเดี๋ยวดังกว่าแม่
เขาน่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ดื้อไม่ซน แต่ว่าทุกวันต้องพาไปวิ่ง ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากแล้วก็ขอบคุณพี่ทองด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาครั้งหน้าเมื่อมีความคืบหน้ากับชีวิตคู่ของทั้งคู่นี้นะครับ
ได้ครับผมพี่ขอบคุณมากครับพี่
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่คู่แล้วสิต้องต้องมีสาม
บ๊ายบายกันทองบ๊ายบายทองทองบ๊ายบายลูก